สวัสดีแฟนๆ ยูทูบ ยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทองสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิแก้ไขได้ ให้หอยไข่ในฤดูหนาว ที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ ก็เป็นกระชังมุงฝ้านะครับ ซึ่งกระชังเฮานี่สิตั้งอยู่ที่กลางแจ้งนะครับ แสงอาทิตย์ส่องถึงตลอด ในเวลากลางวันนี่ แสงอาทิตย์มันสิส่องลงไปในน้ำ เพื่อที่จะให้อุณหภูมิของน้ำอบอุ่น มันเป็นยามหนาว ซึ่งพี่ซึ่งน้องก็เลี้ยงอยู่ในกระชังบกนะครับ ที่ปัญหาก็คือน้ำในกระชังบกมันเย็นนะครับ ทางฟาร์มเฮาจึงได้คิดวิธีการแก้ไข ว่าเฮ็ดจั่งใดอุณหภูมิของน้ำมันค่อยสิอบอุ่น ค่าอุณหภูมิของน้ำอบอุ่น มันก็สิเหมาะสมต่อการผสมพันธุ์ การจับคู่วางไข่ของพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง ที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นกระชังหอยเชอรี่สีทองวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งนะครับ นะครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่สีทองวัยรุ่นหนุ่มสาว อันนี้กำลังเริ่มวางไข่นะครับ กำลังเริ่มวางไข่ อาหารที่เฮาเอาให้ในนี่ก็มีพวกใบกล้วยนะครับ จอกหูหนูนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ นี่เป็นสีทองอมชมพูนะครับ พันธุ์นี้นะครับ เป็นสีทอง บ่แม่นทองส้ม สีทองอมชมพูเหมือนกับตัวนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี่ทางฟาร์มเฮานี่ เอาระดับของกระชังนี่ ระดับพื้นกระชังนี่ ลงไปในน้ำประมาณครึ่งหนึ่ง ก็คือประมาณ 60 เซนนะครับ ชังนี่สิมีความลึกอยู่ประมาณ 1 เมตร 20 เซน ซึ่งสาเหตุที่มันบ่ไข่ก็คือเฮาเอาระดับก้นกระชังนี่ลงไปเลิกโพดนะครับ ระดับก้นกระชังนี่ลงเลิกเกินไป ซึ่งน้ำที่อยู่ในบ่อปลาเฮาเนี่ย แสงแดดที่พี่น้องเห็นอยู่ตัวนี้นะครับ มันส่องลงไปบ่ถึงพื้นนะครับ ทำให้อุณหภูมิของน้ำนี่เย็นเกินไป เย็นเกินไป จึงทำให้หอยพ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาวเฮาบ่ไข่ มื้อนี้นะครับ ก็ได้มีการปรับพื้นกระชังโดยยกขึ้นนะครับ ให้เลิกลงไปในน้ำประมาณบ่เกิน 20 เซนนะครับ เพื่อที่จะปรับอุณหภูมิของน้ำให้มันอุ่น มันจึงสิทำให้หอยเฮาไข่ได้ดีนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในเรื่องการปรับอุณหภูมิของน้ำแล้วนี่ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ที่ทำให้หอยไข่ดี ไข่ตลอด บ่ว่าสิเป็นยามหนาวเดี๋ยวนี้นะครับ ซึ่งอากาศหนาวมากนะครับ อุณหภูมิในน้ำเฮานี่ก็สิอบอุ่นตลอดนะครับ เนื่องจากได้รับแสงแดดตลอดเวลา นอกจากนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่สองที่จะทำให้หอยเฮาไข่ดีนะครับ เป็นอาหารนะครับ อาหารประเภทใบกล้วยนะครับ นี่ที่พี่น้องเห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ เป็นอาหารชั้นเลิศนะครับ อาหารชั้นเลิศที่ลูกหอยเฮาสิมาเกาะกิน เมื่อมันได้กินอาหารดีนะครับ การผสมพันธุ์ของมันก็สิดีไปด้วย บางทีไข่ในใบกล้วยก็มีครับ ที่เฮามองเห็นอยู่แล้วนี้นะครับ อันนี้ก็คืออาหารที่เฮาจะต้องใส่ลงไป ให้พ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาวเฮาได้กินนะครับ โดยมากแล้วเขาจะกินอยู่ใต้ใบนะครับ ที่พี่ที่น้องมองเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ที่เฮาใส่ลงไปนะครับ เฮาก็จะใส่ให้มันหนาแน่นเกินไปนะครับ คันหนาแน่นเกินไปนะครับ แสงแดดส่องบ่ฮอด ส่องลงไปในน้ำบ่ได้นะครับ อุณหภูมิของน้ำก็สิเย็น ทำให้หอยหนาว หอยบ่ไข่ ไข่บ่ดก ไข่บ่ดี ฉะนั้นมื้อนี้ก็สิบอกพี่บอกน้อง แก้ไขปัญหาหอยบ่ไข่ในยามหนาวเนี่ย มาเลี้ยงในกระชังน้ำ โดยให้พื้นกระชังน้ำลงไปในน้ำนี่บ่เกิน 20 เซนนะครับ ก็สิทำให้หอยของเฮานี่ผสมพันธุ์ดี ไข่ดี แล้วก็เจริญเติบโตดี กินอาหารดีนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ทางฟาร์มเฮาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ อันนี้ก็เฮ็ดได้ประมาณจักมื้อวานนี่ 2 มื้อนี่แหละครับ ประมาณ 2 มื้อ ปรากฏว่าหอยไข่ดีนะครับ หอยไข่ดี แล้วก็กินอาหารดี สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างดี ในเรื่องของการแก้ปัญหาหอยบ่วางไข่ในฤดูหนาว โดยการเลี้ยงในกระชังน้ำ ปรับ อุณหภูมิโดยแสงอาทิตย์ เอากระชังน้ำกางอยู่ในที่กลางแจ้งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีกเทื่อหนึ่ง คันถืกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม